กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ขันตี ชื่อเล่นน้องวิว ส่งเข้าประกวดโดย อบตหมู่เก้าและร้านหอแก้วเจ้างามค่ะ วันนี้ความสามารถพิเศษคือรำบวงสรวงกุบัวมาศค่ะ
รำบวงสรวงนะครับ ก็จะมีหลายเวอร์ชันเนาะ ชมครับน้องวิว
อันนี้จะเป็นการรำบวงสรวงนะคะ
สปต ครับนี่คือการแสดงความสามารถพิเศษของน้องวิวนะครับหมายเลขเก้าโดยท่านสบตปลื้มพานสุวรรณนะครับ
ค่ะ
ลำบวงสรวงเนาะ
รำบวงสรวงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลขเก้าค่ะ
ผ่านไปนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการนะครับทุกท่านด้วยขอบคุณแรงเชียร์ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆบ้านเราตำบลหนองแวงเนาะ